ที่เห็นเขียวๆนี้ก็คือผักอีนูนนะคะ ทุกคนหรือผักสาบเนาะเนาะบ้านแม่อ้อยเอิ้นผักสาบเป็นผักป่านะจ๊ะเนาะที่เอามาปลูกไว้ที่สวนเรา วันที่สิบหก สิงหาคมนี้ก็จะครบ ห้าเดือนค่ะทุกคน ห้าเดือน เมื่อวานก็ มันก็มีแค่สิบสองต้นนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นหน่วยแค่เจ็ดต้นนะจ๊ะเนาะนอกนั้นก็ บ่งามปานใดนะจ๊ะเขาก็เลยทันได้ออกหน่วยเนาะ อันนี้ก็แม่อ้อยก็พามาเบิ่งความดกของเขานะจ๊ะเนาะเมื่อวานก็เก็บ ได้สองกิโลอยู่จ้ะเนาะ แต่มื้อนี้ก็หน่วยก็ยังดกๆอยู่จ้าแต่ว่าเขายังไม่โตนะคะ ทุกคนยังไม่พอเก็บนะจ๊ะเนาะประมาณสองหมื่นอาจจะพอเก็บจ้ารุ่นเนี่ย จ้ะ เป็นผักที่น่าปลูกแก่ทุกคนเนาะทดลองปลูกครั้งแรกอยู่สวนก็รู้สึกว่าเออโอเค ประทับใจอยู่จ้าเนาะ ประทับใจในความ ดกมื้อนี้ฝนตกมาใส่เขาแน่จ้ะทุกคน ฝนตกมานิดหน่อยเนาะเพราะให้เขาได้ชื่น ชื่นใจสดชื่นนะจ๊ะ แม่อ้อยก็ปลูกห่างกันที่จริงเขาให้ปลูกสี่คูณสี่นะจ๊ะแต่แม่อ้อยปลูก กับลุงศักดิ์ปลูกแค่สามคูณสามนะจ๊ะเนาะ พื้นที่เราน้อยนะจ๊ะเนาะใช้สอยอย่างประหยัดถ้าผู้ใดมีที่กว้างนะจ๊ะคิดคิดจะปลูกผักอีนูนนี่ก็ นำมันสี่คูณสี่ไปเลยเด้อจ้ะเด้อมันจัง สนุก สนุกขยายไปนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเขาเป็นใช้พื้นที่หลายจ้าผักอันนี้ เนาะแม่อ้อยก็เพิ่งปลูกครั้งแรกอะ สามคูณสามก็บ่ทันเต็มข้างหรอกจ้ะทุกคนยังไม่เต็มเท่าไหร่หรอกค่ะนี่ค่ะโดยโดยโดยรวมเนาะอืม ก็ตัดไป ตัดขายได้หลายเที่ยแล้วจ้ะทุกคนเนาะเทื่อละโลเทื่อละหยังก็ได้เงินรวมกันเป็น เป็นพันนี่แหละจ้ะประมาณ อยู่วังหนึ่งพันนี่แหละจ้ะเนาะ พอเฮาส่งออนไลน์เฮาก็ ขายไปโลละร้อยห้าสิบเนาะจ้ะเนาะถ้าเฮาขายอยู่ให้ไทบ้านเฮาก็หน้าสวนนี่ก็โลละร้อยนะจ๊ะเนาะนี่ ก็ของเฮายังมีบ่ทันหลายนะจ๊ะก็เลยบ่ทันได้มี จำหน่ายหลายเนาะก็เอาให้พี่น้อง มาเบิ่งความดกความน่าปลูกของเขาจ้ะนี่ ผักอีนูนนะจ๊ะเนาะ ไปเบิ่งมุมพุ่นเนาะจ้ะ ทางนี้จ้ะเนาะ ทางใดที่เฮาเป็นหมากแล้วเฮาตัดไปก่อนเขาก็จะบางๆนะจ๊ะเนาะนี่ก็เป็นขึ้นมาทีหลังสอดมานะจ๊ะ ดกนะจ๊ะทุกคนน่าปลูกนะจ๊ะทุกคนเนาะ แม่อ้อยปลูกแค่สามเดือนกว่าก็ได้กินหน่อยแล้วจ้ะเนาะปลูกจากต้นชำเนาะชำจริง เฮาหาสวนที่แหล่งเชื่อถือต้นพันธุ์ได้นะจ๊ะทุกคนเฮาค่อยมาปลูกเนาะให้ก็เบิ่งคักๆนะจ๊ะเนาะ ก็มีขายกันหลายในเพจในหยังเฮาก็ ดูดีๆก่อนนะคะ ทุกคนก่อนจะซื้อต้นพันธุ์มาปลูก ถ้าซื้อก็ขอให้เป็น พันธุ์ทวายนะจ๊ะเนาะเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวเมียจ้ะตัวเมียแล้วก็ ออกลูกดกแม่อ้อยก็ซื้อมาปลูก ตามที่เขาบอกมานี่เลยจ้ะเนาะก็บ่ผิดหวังเลยจ้ะเนาะ ผักสาบพันธุ์ทวาย ปลูกจากกิ่งชำนะคะ ทุกคนวันที่ วันที่สิบหกก็จะได้ห้าเดือนเต็มนะคะ ทุกคนปลูกวันที่สิบหกมีนาคมนะคะ ทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามเดี๋ยวแม่อ้อยมี อีหยังงามๆอีกแม่อ้อยก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แม่อ้อยก็ปลูกเพิ่มใหม่อีกสิบสองต้นจ้ะทุกคนเดี๋ยวแม่อ้อยจะอัปเดตให้เบิ่งต่อไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากค่ะ